สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาอ่านแบบกล้องหน้าให้เห็นเลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปเป็นสถานที่นะคะนี่บ้านเก่านะคะ ก็นี่ในถุงนี้เป็นสกุชชี่ที่ซื้อมานะคะ วันนี้ไปซื้อมาที่ เวนิวเกษตรนะคะ เป็นห้างนะคะ แล้วก็มีร้านขายสกุชชี่ร้านที่เขาชื่อพี่ฝนนะคะ โอเคนี่ทั้งถุงเลยนะ หมดไปนี่ก็แบบ เยอะอยู่นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เราเอาไปเล่นด้วย แต่อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ นี่3ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ก็อันนี้หน้าดำหน่อยไม่เป็นไร 3ตัวนี้ไม่เกี่ยว แต่วันนี้ไปซื้อแบบนี้มาให้ครบเซตเลย 3ตัวนี้ไม่เกี่ยวเอาแยกไปก่อนนะคะ อันนี้คือทั้งถุง เนี่ยดูที่ไปซื้อมานะคะ ก็ ราคาชุบๆไว้ เราเล่นค่ะก็คือหมดรวมแล้วอ่ะ 5,000 นะคะ <coughs> ไปหาให้แม่หน่อย แม่ <laughs> อยู่ข้างนอกค่ะ นี่เป็นห้องเก่านะ ก็รวมแล้วทั้งหมด 5,000 นะคะ ก็ ป้าไปกับป้าพอนะคะ แม่ไม่ได้ไปนะ ก็คือ ป้าของป้าก็ประมาณ 1,000 บาท ป้าก็ประมาณ 1,000 นะคะ แล้วก็ประมาณ 4,000 เนี่ยทั้งหมดนี้นี่เลยทั้งหมดนะคะ ก็อันนี้ไปเจอตัวเลยนะ แบบไปเลือกซื้อได้ไปเลือกซื้อดูเลยอะมีคนก็ขอให้อัดลง YouTube โอเค ก็เดี๋ยวจะมาอัดกัน พูดเยอะแล้วนะ จะรำคาญกันนะ ชิ้นแรกมาดูชิ้นแรกกัน ชิ้นแรกเป็นมินเนี่ยน เอ้ยไม่ใช่มินนี่นะคะ เป็นขนมปัง มินนี่ ดูเราอยู่นะ นี่เป็นแบบแท็กนะคะ ที่ของแท้นะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นอันนี้ อันนี้เป็นแท็กเหมือนกัน เป็นมิกกี้เมาส์ ขนมปัง มีแบบนี้นะ ขนมปังปอนเป็นแบบนี้ มันหอมนะ มันหอมร้านที่เขาอ่ะ หอมติดเลยอ่ะ ถุงอ่ะ ไม่มีแท็กนะแบบนี้ไม่มีแท็ก อันนั้นชิ้นที่3นะคะ ต่อไปนี่เป็นพวกคิตตี้ก็เป็นยี่ห้อเนี้ย นี่มาดูยี่ห้อนี้กัน นี่ซื้อมา2สีนะคะ เป็นแก้ว นะ อันนี้ก็เป็นสีชมพู นี่เป็นแท็ก คนเยอะมาก เป็นเยอะมากค่ะ นี่เป็นสีเขียว โอเค ก็ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นเหล่านี้เลย ซื้อมาครบเซตเลยค่ะ ก็เป็นถ้วยกาแฟ ครบเลย 3 สี อันนี้สั่งจากเน็ตนะ ครบ3สีเลยนะ ก็นี่ แท็ก นี่นะ เป็นถ้วยสีขาว อันนี้เราไปนั่งเลือกมา ดูอันที่มันสโลว์ที่สุดเลยอะ ก็เป็นอันพวกนี้แหละ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เคยบีบไปแล้ว หน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะ ข้างบนเนี่ย จะคนละแบบกันนะจ๊ะ แม่ค้าน่ารักมากค่ะ สุดๆอ่ะ ต่อไปมาดู อันแบบนี้ดีกว่า นี่ อันนี้มันเป็นถุงมันหลุดนะ แต่ไม่เป็นไร จริงๆมันมีหลายอันแหละ แต่อีกอันนึงถุงไม่หลุด แต่ไม่สโลว์ ถุงหลุด สโลว์ มันมี3สี ซื้อมาครบเซตเลย กลิ่นร้านพี่เขาเหมือนยังอยู่อ่ะ <laughs> นี่เป็นช็อกโกแลต เป็นรสวานิลา รสสตรอเบอรี่ วันนี้เรามาบ้านเกิดนะ บ้านสวน ไม่ได้ที่ตั้งกล้องมา ต้องตั้งกล้องหน้า แล้วก็นี่ เซตเลย ซื้อให้ครบเซตละ อยากได้ครบเซต ถุงหมดแล้วนะ นี่3สีนะคะ ก็นี้เป็น มันถอดได้ด้วยนะตรงเนี้ย เนี่ยมันสโลว์ ได้เหรอ นี่รสสตรอเบอรี่นะคะนี่รสช็อกโกแลต ก็นี้ เราเลือกอันที่มันแบบสโลว์อะ ที่เขามีหลายแบบนะ แล้วเราซื้อมาแค่แบบนี้ไว้เดี๋ยวป้าบอกว่าเดี๋ยว วันหลังไปใหม่ เพราะมันอยู่ใกล้บ้านนะคะ เลยเดี๋ยวมองงามวงวานไปอ่ะ ข้างหลังมีลายเส้นด้วย สีเทาๆ น่าจะมองไม่ค่อยเห็นนะ โอเค ก็วันนี้หมดไปเยอะนะคะ ได้มากี่ชิ้น มีเพื่อนถามว่าได้มากี่ชิ้น เดี๋ยวมานับกัน 2 <coughs> สาม เป็นเท่าไหร่ละ ห้า อันนี้ก็เป็นแปดนะคะ 10 11 12 13 ได้มา 13 ชิ้นนะคะ เอ้ย ถูกแล้ว 13 ค่ะ นี่ นับเลยไหมล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย